สวัสดีเพื่อนๆนักกฎหมายผู้รักการเรียนรู้นะครับ วันนี้ ก็มาพบกับ การบรรยาย หลักกฎหมายเกี่ยวกับวิธี พิจารณาความ อาญานะครับ วิธีพิจารณาความอาญานั้นนะครับเป็น กฎหมาย ที่มีความสำคัญ เป็นอย่างยิ่งนะครับ กฎหมายอาญานะครับเป็นกฎหมาย ที่มี สภาพบังคับนะครับมีโทษ ตั้งแต่ประหารชีวิตจำคุก กักขังปรับริบทรัพย์สินนะครับ นั่นคือ ในเนื้อหาสารบัญญัตินะครับ แต่ หากว่า มีแต่กฎหมายสารบัญญัตินะครับแต่ไม่มีกฎและกติกา ในการดำเนิน คดี กับผู้กระทำความผิดและ นำตัวมาลงโทษนั้น กฎหมายสารบัญญัติก็ไม่มีผลแต่ประการใดนะครับ ในเบื้องต้นนั้นนะครับเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า บ้านเรานะครับใช้ระบบ กล่าวหา เป็นหลักเกือบทั้งหมดเลยนะครับ ก็มี บางศาล ในศาลยุติธรรมก็ คือ ศาล ทุจริตและประพฤติมิชอบ นะครับ แล้วก็ในศาลปกครอง อย่างนี้นะครับก็ใช้ ระบบ ไต่สวนนะครับ ว่ากันด้วย กฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานั้นนะครับคือกฎหมายแม่บทนะครับ ในวันนี้นะครับในวันนี้ ผมก็มาไล่เซตแล้วก็ สร้าง ช่อง YouTube ขึ้นมานะครับ ซึ่งผมได้แชร์ลิงก์ลงไปในหน้า Facebook ของผมนะครับ ก็รบกวนนะครับวันนี้ ใครที่ยังไม่ได้เข้าไปกด Subscribe นะครับก็ ช่วยเข้าไปกดด้วย นะครับ การนี้นะครับผมจัดขึ้นมาเพื่อ นักกฎหมายผู้รักการเรียนรู้นะครับ ที่จะเรียนกันในสาธารณะ แบบนี้นะครับ ผมจะได้นำหลักกฎหมายต่างๆมา ผ่าน Facebook Live และ YouTube Live ในสัปดาห์หน้านะครับ เนื่องจากผมเองนะครับก็ยังไม่ได้เชี่ยวชาญ ในระบบออนไลน์มากนักนะครับ แล้วก็ในเรื่อง Facebook นั้น ก็ใช้อยู่เป็นประจำ แต่ก็เพิ่งเริ่มไลฟ์สดนะครับเมื่อประมาณสัก3 เดือนที่ผ่านมา ในภาพรวมนะครับในภาพรวม ก็ บอกได้เลยว่าถ้าใครติดตามนะครับ ก็จะได้ความรู้และประสบการณ์มากมายเลยทีเดียวนะครับ แต่ตราบใดก็ตามเหมือนดาราล่ะครับตราบใดที่ยังไม่ดัง หรือนักร้องที่ยังไม่ดังก็ยังไม่ค่อยมีผู้คนติดตามนะครับ ผมเองนั้นมีเจตนา หลักเลยในการแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ แล้วก็ตั้งปณิธานเลยว่าชีวิตนี้นะครับ ก็จะส่งต่อความรู้และประสบการณ์ด้านกฎหมายเนี่ย ตลอดไปจน ผมไม่มีแรงที่จะพูดนี่แหละครับ บอกได้เลยว่าตั้งแต่วันนี้ไปนะครับ ผมก็จะพยายาม นำ กฎหมายในส่วนที่ สำคัญนะครับ และ นำไปใช้ในทางปฏิบัติกันอยู่เป็นประจำ ก็ขอเท้าความนิดหนึ่งว่า ในการเรียนกฎหมายนั้นนะครับเราเรียนกันมาในชั้น นิติศาสตร์นั้นนะครับ ตั้งเดิม ก็จะมีอาจารย์ประจำคณะนะครับ ผู้พิพากษาและอัยการนะครับ ก็ แต่ก่อนไม่ได้ค่อยสอนกฎหมายกันมากนักนะครับ ในกฎหมายเราก็เรียนแต่เรื่องสารบัญญัตินะครับ ซึ่งไม่มีปัญหาในทางปฏิบัติแล้วครับ เพราะในสารบัญญัตินั้น เราสามารถที่จะค้นคว้า ได้ ด้วยตัวเอง อ่านและทำความเข้าใจได้ด้วยตนเองนะครับ นั่นคือที่มาของ ชีวิตผมนะครับ จบนิติศาสตร์บัณฑิตของรามรุ่น 18 นะครับ เปลวเทียนให้แสงรามคำแหงให้ทางนะครับ ซึ่งที่ผมกล่าวนี้ผมกล่าวตัวตนผมนะครับแต่ผมเวลคัมนะครับยินดีต้อนรับ นักกฎหมายทุกสถาบันเลยนะครับเพราะที่แห่งนี้นะครับ ผม ตั้งปณิธานเลยว่า ผมจะแบ่งปันในเนื้อหาสาระของกฎหมาย ที่ นำมาใช้ในทางปฏิบัติและมีปัญหากัน บ่อยๆนะครับ อย่างเรื่องราวในวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึง การบรรยายคำฟ้องในคดีอาญา ซึ่งหลักกฎหมายนั้นเราต้องจำให้แม่นยำนะครับอยู่ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 158 นะครับซึ่งเขาเรียกว่าเป็นแบบของคำฟ้องคดีอาญาครับ ในเรื่องนี้นะครับมีประเด็น มากมายนะครับในขณะที่ผมเรียนอยู่ในชั้นนิติศาสตร์นั้นนะครับ ผมว่าผมก็รู้ระดับหนึ่งแล้วนะพอเราเรียนมาในระดับเนติบัณฑิตเนี่ยเราก็ว่าเรารู้เพิ่มขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้ว พอเราสอบเป็นผู้พิพากษาได้ เราก็ว่าเรามีความรู้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ แต่หาเป็นเช่นนั้นไม่นะครับถึงปัจจุบันนี้ แม้กระทั่งผมเองนะครับได้ดูคำฟ้องแต่ละฉบับเนี่ย ดูแนวคำพิพากษาแต่ละฉบับที่ผ่านมาเนี่ย ปรากฏว่ายังมี เนื้อหาสาระของคำฟ้องเนี่ย ที่เราจะต้องทำความเข้าใจกันให้มากขึ้น เรื่อยๆเรื่อยๆและเรื่อยๆนะครับ ในกรณีอย่างนี้นะครับอย่างเช่นในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะนำมากล่าว ในไม่ช้าอีกแต่นี้ไปนะครับวันนี้นะครับผมก็เซตระบบ ช่อง YouTube นะครับก็ขอโปรโมทช่อง YouTube นิดหนึ่งก่อนนะครับสาเหตุที่ยกขึ้นมาโปรโมทนะครับเนื่องจากว่า ใน YouTube นั้นนะครับเดี๋ยวจะมี stream live อีก จะลงไว้แล้วก็จะอยู่ในที่ตรงนี้สาธารณะนะครับอย่างผมพูดวันนี้อีก10ปีก็ยังมี สิ่งที่ผมพูดวันนี้แล้วรอดูว่า challenge กันเลยท้าทายกันว่า10ปีแต่นี้ไป ผมอยู่จุดตรงไหนคุณอยู่จุดตรงไหนนะครับท้าทายนะครับวางกันแบบ long term เลย นะผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยชอบแบบ short term นะครับแบบสั้นๆนะครับแบบอะไรอะไรก็ตามแต่เนี่ยบอกอยากสำเร็จภายใน1เดือน3เดือน6เดือน1ปี ลองสิครับว่า มาเรียนรู้กับลุงนันสอนกฎหมายสัก 2-3 ปีแล้วพัฒนากฎหมายพัฒนาการกฎหมายของคุณนะดูว่าจะก้าวหน้าไปขนาดไหนวันนี้นะครับผมได้อัพ คลิปลงในช่อง YouTube เนี่ยประมาณ7คลิป ซึ่งในคลิปเหล่านั้นนะครับก็จะมีผมแนะนำตัวเองอยู่1คลิปแล้วมีการขึ้นป้ายสถาบันลุงนันสอนกฎหมายก็อีกคลิปหนึ่งนอกจากนั้นนะครับก็จะมีคลิปเกี่ยวกับแนะนำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทนายความนะครับผมเห็นแล้วว่ามีทนายความเนี่ย เข้ามาติดตามฟังและสามารถที่จะพัฒนาตัวเองไปได้ อีกหลาย step เลยทีเดียวนะครับผมได้ให้แนวคิดหรืออะไรต่างๆทั้งหมดอยู่ที่ลงไว้7คลิปนะครับแล้วหลังจากนี้นะผมตั้งปณิธานว่า ผมจะทำคลิปดีๆแบ่งให้กับเพื่อนทนายความนะครับในที่นี้ผมไม่ได้ fix กลุ่มนะครับ3อาชีพเท่านั้นเองที่ใช้กฎหมายวิธีบัญญัติเยอะที่สุด นั่นคือ ทนายความนะครับ พนักงานอัยการและผู้พิพากษานอกเหนือจากนี้นะครับแทบจะไม่ค่อยได้ใช้พวกวิแพ่งวิอาญาหรือพยานกันมากนัก นะครับแต่สิ่งหนึ่ง ที่เป็นศูนย์รวมจุดรวมนะครับผมแนะนำไปแล้วหลายๆ ครั้งใน หลายๆเวทีนั่นคือ กฎหมายนะครับ ในหัวข้อว่า ข้อเท็จจริงและการวินิจฉัยปัญหาข้อเท็จจริงนะซึ่งเป็นเรื่องสำคัญนะครับผมแนะนำเล่มนี้ ที่เขียนโดยท่านอาจารย์ไพโรจน์วายุภาพนะครับไม่แน่ใจว่าจะเปลี่ยนสีเปลี่ยนปกไหมแต่หัวข้อไม่เปลี่ยนนะครับข้อเท็จจริงและการวินิจฉัยปัญหาข้อเท็จจริงนะครับมี1เล่ม นะครับ ดูนะครับเล่มต่อไป นะ2เล่มต่อไปนะครับเป็นเรื่องเดียวกันการวินิจฉัยปัญหา ข้อกฎหมายคดีแพ่งนะครับมี2เล่มนี่นะครับ อาจารย์ไพโรจน์วายุภาพได้แต่งหนังสือขึ้น3เล่มนี้ เมื่อเวทีที่แล้วนะผมได้ไปเป็นวิทยากรบรรยาย ให้ทนายความรุ่นใหม่นะครับที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับในหัวข้อเรื่อง การ ทำ คำคู่ความอย่างไรให้ ไร้ข้อผิดพลาดหรือถ้าเกิดผิดพลาดก็น้อยที่สุดนะครับแต่กลายเป็นว่าผมได้นำแง่คิดและมุมมอง ในกฎหมายในหลายๆเรื่องที่ทนายความรุ่นใหม่หรือรุ่นเก่าก็ตามแต่จะต้องรู้นะครับโดยได้แนะนำ หนังสือ3เล่มนี้แหละ เป็นหลักจากนั้นก็ได้แนะนำในเรื่องราวต่างๆหลายเรื่องเลยทีเดียว วันนี้คือประเด็นสำคัญนะครับถ้าใครได้อ่านหนังสือทั้ง3เรื่องนี้นะครับ แต่ตอนนี้ถ้าใครสอบเนติบัณฑิต สอบ อัยการผู้ช่วยและสอบผู้ช่วยผู้พิพากษาเราต้องมีเนื้อหา ข้อกฎหมายที่ต้องไปเรียนต้องไปอ่านเยอะหนังสือ3เล่มนี้ความหนาประมาณ 1,600 หน้านะครับ ถ้าใครตอนนี้เป็นทนายความแล้วก็มาแสวงหาความรู้และประสบการณ์เพิ่มเติมผมแนะนำให้ไป หา ซื้อหนังสือทั้ง3เล่มนี้นะครับแล้วมาทำการ เรียนรู้และปฏิบัติการนะครับเพื่อสร้างผลลัพธ์ให้ตัวเองนะครับรับรองได้ สุดท้ายนะครับท่านจะเป็นนักกฎหมายชั้นยอดนะครับสิ่งเหล่านี้เราสามารถพัฒนาได้ด้วยการเรียนรู้และปฏิบัตินะครับไม่ว่าจะเป็นทนายความเป็นอัยการหรือเป็นผู้พิพากษา หาได้อาศัยแต่เพียงความรู้ในทางกฎหมายไม่นะครับดั้งเดิม นะผมเข้าใจว่า พอผมจบเนติบัณฑิตแล้วเนี่ยผมจะต้องมีความรู้มากมาย แต่หาเป็นเช่นนั้นไม่นะครับผมได้ใช้เวลาตรากตรำในการอ่านหนังสือประมาณ2 ปีครึ่ง ในการสอบนะครับปรากฏว่าครั้งเดียว มีรายชื่ออยู่เป็นผู้ช่วยผู้พิพากษารุ่นที่41นะครับผมกล่าวย้ำให้เห็นว่า หนทาง ที่จะประสบความสำเร็จในการเป็นผู้พิพากษาหรืออัยการนั้นนะครับไม่ใช่ว่า แค่ท่านมีความตั้งใจตั้งมั่นอย่างเดียวไม่พอท่านต้องใช้ความวิริยะอุตสาหะนะครับ หรือแม้กระทั่งที่ว่าเป็นทนายความนี่แหละครับ มันเป็นอะไรที่แบบ คุณพัฒนาเรียนรู้กฎหมายและนำไปใช้ได้จริงนะครับบางครั้งก็นำมาข่มกันว่า เป็นทนายความบางคนจบเนไม่จบเนมันหาได้อยู่ตรงนั้นไม่นะครับมันอยู่ที่ว่าคุณมีศักยภาพมีความรู้ความสามารถที่จะทำเนื้องานที่คุณได้รับมาจากลูกความของคุณน่ะให้เกิดผลลัพธ์ ในทางที่ เที่ยงตรงหรือเป็นธรรมได้หรือไม่บางทีข้อเท็จจริงได้เปรียบแต่ทำให้แพ้คดีก็มี นะบางคนใช้วิชามารนะครับเสียเปรียบแต่สามารถที่จะดึงข้อเท็จจริง ให้ตัวเองเป็นฝ่ายชนะนะครับในการใช้กฎหมายนั้นนะครับเราต้องใช้เกิดความเที่ยงธรรมนะครับความเป็นธรรมเนี่ย มันอาจจะอยู่เหนือ ข้อกฎหมายด้วยก็ได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามถ้าเราจับหลักกฎหมายไว้ได้แล้วนำความเป็นธรรมไปใช้ในการประกอบอาชีพนะครับสักวันหนึ่งท่านก็จะประสบความสำเร็จเหมือนดังเช่นนักกฎหมายหลายๆท่านนะครับ เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ผมก็จะเข้าสู่ เนื้อหาของวันนี้นะครับผมได้กล่าวแล้วว่าวันนี้ผมจะพูดถึงหลักของการบรรยายฟ้อง คดีอาญา ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 158 ให้จำไว้นะครับนักสอบ ในการอ้างชื่อกฎหมายนั้น ถ้าเป็นกฎหมาย เรื่องเดียวกันฉบับเดียวกันอย่างวิอาญามันจะมีขี่มาตราก็ตาม การอ้างหลักกฎหมายให้เขียน เฉพาะชื่อกฎหมายเฉพาะมาตราแรกที่กล่าวถึงหลังจากนั้นก็ใส่แต่เลขมาตรานะครับ แต่ถ้ามีกฎหมายอื่นเชื่อมโยงอย่างเช่นว่าเราวินิจฉัยวิอาญาตอนนี้ ในเนื้อหาวิธีสมัญญัตินั้นก็ให้เขียนครั้งเดียว ในชื่อของกฎหมายที่มีสมมติว่ามีสัก3มาตราก็แล้วกันอย่างกรณีออกมาตรา158วงเล็บ5มีการแก้ไข คำฟ้อง263 264มีการเชื่อมโยงไปถึงมาตรา192เห็นไหม ข้อสอบออกอย่างนี้แหละของผู้ช่วยกับของอัยการแต่ของเนก็อาจจะสัก2มาตราสัก 2-3 ประเด็นนะครับอย่างนี้ ถ้ามีมาตราไอ้กฎหมายอื่นที่นอกเหนือเข้ามาอย่างเช่นมีประมวลกฎหมายอาญามาแทรกที่ต้องใช้ประกอบเราก็ต้องอ้างประมวลกฎหมายอาญามาตราอะไรใส่เข้าไป หรือถ้าจำเลขมาตราไม่ได้ก็ใส่ฐานความผิดเข้าไป หรือถ้ามีประมวลกฎหมายแพ่งก็เช่นเดียวกันนะครับเราก็ยก แต่ เราก็ยกระบุชื่อประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราอะไรก็ใส่เข้าไป นะครับเพื่อมันจะไม่ได้ไป ปะปนกับชื่อกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาซึ่งเป็นวิชาหลักที่เราต้องสอบนะครับนี่คือเคล็ดลับที่ผมจะเติมให้นักสอบไปเรื่อยๆมันจะทำให้การเขียนของคุณบางคนเขียนไม่เป็นใส่ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญากี่ทีก็อ้างถึง มันเสียเวลา ปัจจุบันนี้นะครับข้อสอบเนี่ยในทุกสนามมันจะออกยาวประเด็นเยอะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีเคล็ดลับเหล่านี้เราแทรกเข้าไปนะครับเอาละครับมาว่ากันด้วย คำฟ้องคดีอาญา ในเรื่องนี้ เราก็ ปฏิเสธไม่ได้นะครับที่จะเทียบเคียง คำฟ้องกับคดีแพ่งนะครับ เรามาดูก่อนนะดูหลักกฎหมายนะครับผมกล่าวย้ำไว้ หลาย ครั้งแล้วในวันนี้นะครับตั้งแต่ช่วงต้นประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา158มาตรานี้มันสำคัญระดับ top five 1 ใน 5ของวิอาญา ทั้งหมด มันเป็นจุดเริ่มต้นและก็เชื่อมโยงไปอีกหลายจุดนะครับเพราะฉะนั้นเป็นพื้นฐานที่เราจะต้องปูให้แม่นยำถ้าเราแม่นยำแล้วเราสามารถไปต่อได้จนถึงเส้นชัยนะครับบางทีเราวินิจฉัย158ไม่ผ่านมันจะผ่านไปถึง163 164ได้อย่างไรจำไว้ว่าถ้าคำฟ้องไม่ชอบกฎหมายเสียแล้ว ขัด ต่อ วิอาญามาตรา158เสียแล้ว ก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขคำฟ้องได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น สำคัญอยู่ตรงนี้ล่ะวันนี้ ผมพยายามจะกระยี่ให้ทุกคนเข้าใจว่า ในการทำคำฟ้องคดีอาญานั้นนะครับจะต้องทำอย่างไรบ้างเมื่อผมปูพื้นฐานวันนี้แล้วต่อไปท่านต้องไปอ่านทบทวนในเรื่องนี้นะครับการบรรยายคำฟ้องต้องไปอ่านทบทวน แล้วก็กรุณาไปอ่านเรื่องแก้ไขคำฟ้องและคำให้การ คู่กันด้วยนะครับแล้วท่านจะได้ ข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายต่างๆจะวินิจฉัยได้ถูกต้องนะครับเรามาดูต่อไปนะครับคำฟ้องคดีแพ่งนั้นเราต้องปฏิบัติ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนะครับดูนะครับผมจะอ่าน ให้ฟังนะมันเป็นมาตราที่สำคัญระดับท็อปเช่นเดียวกันแต่ในเนื้อหาของเขาเองนั้นจะไม่ค่อยได้นำมาออกข้อสอบแต่จะนำเขาเนี่ยซึ่งประกบคู่กับคำให้การตามมาตรา177วรรค 2 2 มาตรานี้ จำให้แม่น177วรรค2นะคำให้การ172วรรค2คำฟ้องประกบกันเมื่อไหร่ปุ๊บไอ้เป๊ะไอ้แม่นยำให้ถูกหลักเกณฑ์มันก็จะพาไปสู่มาตรา183ในเรื่องการ ชี้สองสถานมันก็จะเกิดสองสิ่งขึ้นมานั่นคือเกิดประเด็นข้อพิพาท และหน้าที่นำสืบนะครับ พิสดารนะครับเรื่องแพ่งเนี่ยวุ่นวายเยอะกว่าคดีอาญาเยอะเลย นะครับก็เท้าความกันไปอย่างนั้นนะครับเราอ่านให้ฟังนิดหนึ่งนะครับว่า เขาบอกว่าคำฟ้องต้องแสดงโดยแจ้งชัดซึ่งสภาพแห่งข้อหาของโจทก์ และคำขอบังคับทั้งข้ออ้างที่อาศัยเป็นหลักแห่งข้อหาเช่นว่านั้นโอ้สำคัญมากมายนะครับจำไว้นะครับและ มาตรา172วรรค2นะว่า ให้จำเลยแสดงโดยชัดแจ้งในคำให้การว่าจำเลยยอมรับ หรือปฏิเสธข้ออ้างของโจทก์ทั้งสิ้นหรือแต่บางส่วน รวมทั้งเหตุแห่งการนั้นสำคัญที่สุดอยู่ที่ รวมถึงเหตุแห่งการนั้น นะครับผมก็ยกไว้แค่นี้แล้วก็ไปต่อ เรามาดูหลักเกณฑ์นะท่องแม่นยำทั้งสองเรื่องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคำฟ้องคดีแพ่งหรือคดีอาญาเพราะเป็นจุดเริ่มต้น ของ คดีทั้งหลายนะครับ ผิดพลาดในการบรรยายคำฟ้อง เสียหายมากมายนะครับ เรามาดูนะครับ ว่า ในเรื่องนี้นะครับอาจารย์เน้นนะครับต้องการให้ ทุกคนที่ติดตามอาจารย์เนี่ยเป็นนักกฎหมายมืออาชีพจริงๆนะครับ เน้นความเป็นมืออาชีพเน้นการรู้จริงไม่ต้องไปแข่งขันกับใครแข่งขันกับตัวเองคดีของตัวเองนะครับ เรามาดูต่อ จะเห็นได้ว่า ทั้งคดีอาญาและคดีแพ่งนั้นมีข้อแตกต่างกันหลายจุดนะครับ วันนี้ผมก็จะตั้งข้อประเด็นให้เห็นนะครับในคดีในการบรรยายคำฟ้องนะครับเราเห็นได้ว่าที่กล่าวมาสักครู่นั้น ไม่มี ของแพ่งนะครับที่ว่ามาสักครู่นั้นไม่มีตรงไหนเลย ที่บรรยาย หรือ บัญญัติไว้ว่าการเขียนคำฟ้องก็ดีเขียนคำให้การก็ดี จะต้องบรรยายกฎหมาย ไม่มีเลยไม่มีโดยสิ้นเชิงแต่ วิแพ่งมาตรา134นี่คือที่มาว่าทำไม ในคดีแพ่งจึงไม่ต้องมี การกล่าวถึงข้อกฎหมาย นะครับ ทำไม อย่างนี้คำตอบอยู่ในวิแพ่งมาตรา134ครับ กฎหมายบัญญัติว่าใน134ว่าไม่ว่ากรณีใดๆห้ามมิให้ศาลที่รับฟ้องคดีไว้ ปฏิเสธไม่ยอมพิพากษา หรือมีคำสั่งชี้ขาดคดีหมายถึงปฏิเสธพิพากษาและไม่ยอมมีคำสั่งโดยอ้างว่า ไม่มีบทกฎหมายที่ใช้บังคับแก่คดีหรือว่าบทบัญญัติแห่งกฎหมายเคลือบคลุมหรือไม่บริบูรณ์ มาตรานี้ล่ะครับเป็นตัวชี้วัดว่าทำไม ในการบรรยายคำฟ้องคดีแพ่งไม่ต้องอ้าง กฎหมาย นะครับเขาต้องการในคดีแพ่งนะครับต้องการให้กล่าวข้อเท็จจริง นะครับให้กล่าวข้อเท็จจริง กับคำขอบังคับ ข้อเท็จจริงก็ต้องกล่าวให้ถูกต้องตามมาตรา172วรรค2นะครับแล้วคำขอบังคับเนี่ยให้ balance กัน นะครับผมจะไม่กล่าวย้อนไปถึงรายละเอียดนะครับนี่แหละครับตรงนี้และเป็นหน้าที่ หรือเป็นอำนาจของผู้พิพากษาที่จะหยิบยก ข้อกฎหมาย ขึ้นมาปรับกับข้อเท็จจริงตามคำฟ้องและคำให้การกับทางนำสืบที่คู่ความนำสืบยุติ เพราะนั้นศาลต้องฟังพยานหลักฐานให้ข้อเท็จจริงในคดียุติ แล้วนำ ข้อกฎหมายไปปรับเราเคยได้ยินคุ้นๆใช่ไหมครับในกรณีไม่มีกฎหมายโดยตรง ข้อไอ้เทียบเคียงกฎหมายใกล้เคียงอย่างยิ่ง ถ้าไม่มีกฎหมายใกล้เคียงอย่างยิ่ง ก็ให้ใช้กฎหมายทั่วไป Around the world นะครับจำไว้เคยมีการประชุมใหญ่ ในศาลฎีกา นะครับนี่แหละประโยชน์ของ นักเรียนนอก เขาก็ค้นหาเทียบเคียงมีคำพิพากษา ของต่างประเทศเอาสมมติว่าเป็นอังกฤษก็ นำมาเปรียบเทียบแล้วก็นำมาเสนอ present ให้ บรรดา ผู้พิพากษาในศาลฎีกาได้ฟัง นะครับแล้วก็ออกแนวตามนั้นเลย เข้าใจยังครับ เราระบบ Civil Law แต่ในทางปฏิบัติการเราก็มี Common Law เข้ามาสะสมไม่ว่าจะเป็นกฎหมายสารบัญญัติหรือวิธีสบัญญัติเป็นอย่างนี้ นะครับซึ่งเรื่องนี้จะสนุกนะครับเดี๋ยวค่อยไปติดตามต่อในวันพุธนะครับผมจะหยิบยกเรื่อง กฎหมายลักษณะ พยานหลักฐานในคดีอาญาโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาตรา226 226/1/2/3/4 และ/5 จากนั้นก็เป็นมาตรา227และมาตรา227/1 8มาตรา นะครับ8มาตราที่สำคัญ เห็นไหมครับว่าผมพยายามจะเชื่อมโยงกฎหมายนั้นนะครับก็ทำงานพร้อมกันตุ้มตุ้มตุ้มก็ไม่ใช่ว่าหยิบทีละมาตรามานะครับมันมีการเชื่อมโยงเพราะฉะนั้น มันมีคำพิพากษาฎีกาฉบับใดที่เชื่อมโยงกันและไม่ยากมากนักนะผมใช้คำนี้ถ้ายากมากนักบางเรื่องผมก็อ่านแล้วเวียนหัวผมแทบจะโยนทิ้งเลยบางฉบับ นะครับกฎหมายนะครับ การใช้นั้นนะบางเรื่องซับซ้อนเกินไปที่จะออกเป็นข้อสอบแต่เราในฐานะเป็นทนายความเนี่ยเราต้องค้นหา ด้วยวิธีการใดๆจนได้ เอาละครับ นี่คือ วิแพ่งทีนี้เรามาดูวิอาญานะครับเรามาดูนะ158เห็นไหมครับการสอนกฎหมายไม่จำเป็นต้องไล่เรียงนี่ใช่ไหมนะไม่จำเป็นเลย เราเมื่อเราดูเปรียบเทียบอย่างเงี้ยเราจะเข้าใจกฎหมายต่อไปเราจับร่างปุ๊บเนี่ยโอ้โหลุงนันแนะนำดีมากนำไปใช้ได้เลยพรุ่งนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับถ้าใครมีเรื่องนี้อยู่ เรามาดูนะมาดูวิอาญา158เอาไอ้ทายว่าอาจารย์จะพูดถึงมาตราไหนก่อนให้ทายครับ ทายในใจนะ เอาละครับเรามาดู ฟ้องต้องทำเป็นหนังสือนี่ชัดเจนแบบคำฟ้องคดีอาญานะครับในคดี อาญานั้นนะครับต้องถือ มาตรา158เป็นหลักเรามาดูนะครับไปทะลุไปเลย วงเล็บ6หรืออนุมาตรา6นะครับ อ้างมาตราในกฎหมายซึ่งบัญญัติว่าการกระทำเช่นนั้นเป็นความผิด ตรงนี้มันชัดนะครับตรงนี้มันชัด ผมต้องการให้ทุกคนเข้าใจว่า ในการบรรยายคำฟ้องคดีแพ่งและคดีอาญานั้นให้เปรียบเทียบกันคดีแพ่งนะครับบรรยายแต่ข้อเท็จจริงและคำขอว่าขออะไรให้มีความสัมพันธ์กันนะครับคำฟ้องกับคำขอ นะครับ แต่คดีอาญาไม่ใช่เห็นไหมครับไปมาตรา158วงเล็บบอกก็บอกว่าอ้างมาตราในกฎหมาย อ้างมาตราในกฎหมายต้องจำคำนี้นะครับ ที่ บัญญัติว่านะที่บัญญัติว่าการกระทำ เช่นนั้นเป็นความผิดที่บัญญัติว่ากฎหมายใช้คำว่าซึ่งนะครับเราใช้คำว่าที่ไม่ผิดไม่ผิดเลยนะครับมันง่ายกว่าด้วยอ้างมาตราในกฎหมายที่บัญญัติว่าการกระทำเช่นนั้นเป็นความผิดทำไมมันคล่องอย่างนี้ พอซึ่งแล้วเดี๋ยวหลงหลงลืมลืมนะครับ ห้างมาตราในกฎหมายซึ่งบัญญัติว่าการกระทำเช่นนั้นเป็นความผิดคืออะไร ในประมวลกฎหมายอาญานั้น ไม่มีปัญหาเลย เพราะมีองค์ประกอบความผิดและโทษอยู่ในมาตราเดียวกัน นะเป็นอย่างนี้ทุกมาตราเลยในประมวลกฎหมายอาญาแต่ตามพระราชบัญญัติต่างๆมันจะมีบทความผิดบทอยู่ส่วนหน้าแล้วจะมีบทกำหนดโทษเขาแยกไว้หมวดหนึ่งเลยมาตราไหนผิดอะไรโทษเท่ากันเนี่ยก็จะไปเขียนรวมกันไว้เลยนะครับอย่างนี้ อย่างพรบ หลายๆฉบับก็จะเขียนเป็นอย่างนี้เกือบทั้งหมดมันจะมีบทความผิดกับบทลงโทษ หลักนะครับทางปฏิบัติเราไม่ต้องไปดูว่าแนวคำพิพากษาศาลฎีกาวินิจฉัยอย่างนั้นอย่างนี้เป็นอย่างไร แต่ถ้าเกิดเราตอบข้อสอบเราต้องแยกแยะออกให้ได้ว่าในกรณีอย่างนี้อ้างบทความผิด นะครับโดยไม่อ้างบทลงโทษอย่างนี้ นะฎีกาแนวไม่เป็นไรนะครับแต่ทางปฏิบัติเราอ้างให้ครบนะครับอ้างให้ครบป้องกันปัญหาเพราะบางครั้งนะครับในคำพิพากษานั้นกว่าจะลงมาโน่นไปวินิจฉัยกันในชั้นฎีกามันเสียเวลานะครับ เอาละครับเรามาดูต่อ จำไม่แม่นนะครับวงเล็บ6เนี่ยของเนจะไม่ค่อยออกข้อสอบมากเท่าไหร่